สวัสดีครับพบกับผมในช่องบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้า โตโยต้ายาริสอีกหนึ่งคันครับผม คันนี้มาด้วยอาการมีรถสะดุดนิดหน่อยครับแล้วก็มีคราบน้ำมันเครื่องหยุดตามเครื่องยนต์ ก็คือมีน้ำมันเครื่องรั่วครับอ่ะเดี๋ยวให้ช่าง นำถอดช่วงละ นี่ครับ อันนี้คือน้ำมันเครื่องเข้าหัวเทียนนะครับสูบสอง ยางฝาครอบ วาล์วมันรั่วครับผมก็ทำให้เครื่องยนต์สะดุดตัวนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วใหม่ โอ้สูบสี่หนักเลยครับ นี่ฮะน้ำมันเครื่องหยด โอ้ถ่วมหัวเทียนเลยตัวนี้น้ำมันเครื่องสูบสี่นี่เอ้า ก็รถสะดุดครับคันนี้ก็เพราะไอเนี่ยครับน้ำมันเครื่องเข้าเบ้าหัวเทียนครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน ยางฝาครอบวาล์ว เนี่ย รับประกันความกรอบ กรอบแน่นอน นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยครับอีกหนึ่งคันครับเจ้า โตโยต้ายาริสกับอาการน้ำมันเครื่องหยดครับ ล้างห้องเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมกลับบ้านอีกหนึ่งคันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ